ໂຢໂຢ ທັກທາຍ everyone ทุกๆคน ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງມາກິນ Channel ກັບພາກຕໍ່
ອ່າ ທັກທາຍ
นี่เนาะเราจะไปเมืองจีนไปเนาะเราไปประเทศจีน
อ๋อ
ใช่นะ
ยู
แล้วก็เมืองจีนเนาะประเทศเออเขาหลอกจริงประเทศจีน
ອ່າ
แล้วเนี่ยตึกรัฐสภาเราเองข่าวกันแล้วเนาะ ตึกรัฐสภา ตึกรัฐสภาจีน
อ๋อใส่เลย
มีความสวยงามเนาะของเมืองจีนนะ นี่หน้าครับนครปักกิ่งครับ
อ๋อ นครนครนคร ปักกิ่งหวะ
นครปักกิ่งครับ
โอ้เหรอ
เราจะไปเซี่ยงไฮ้เราจะไปนครเซี่ยงไฮ้ตอนนี้
อ๋อ เจียงไฮ้เจียงไฮ้อยู่จุดได้
อ๋อเซี่ยงไฮ้แล้วเนาะเซี่ยงไฮ้แล้วตอนนี้ เรากำลังจะเข้าสู่มณฑลหนานหนิงเนาะ อ๋อเราใกล้เข้ามาเราใกล้เข้ามาแล้วยอดหนานหนิงแล้วตอนนี้ ตอนนี้กำลังจะมุ่งหน้าไปประเทศฮ่องกงนะตอนนี้ก็ฮ่องกงตอนนี้ ข้างหลังของเราเนี่ยเป็นเป็นตึกเนาะเป็นรัฐสภาเนาะ ทางเป็นทางที่เกี้ยงงามดีเนาะทางตึกกลุ่มบ่มีต่อ
โอ้มีเลย
มีแต่ต้นไม้อ้อมรอบเนาะกำลังต้นไฟตอนนี้ ไฟแดงยังมีแต่ไฟแดงเนาะตอนนี้รัฐบาลที่
<laughs>
รถจะมาเที่ยวหลายรถเพราะว่าทางหลังรถแปลงแล้ว ขยันตกหลุมเนาะ
โย่
กำลังก่อสร้างเนาะใช้ทุนมหาศาลเนาะ สาม
เอา
สี่หมื่นสี่หมื่นขึ้นกีบเนาะ
อ่า รายละเอียดขนาดนี้เป็นนักอสังหา
อ่า
แม่นบ่นี่
จะบอกมาอย่าพลาดอย่าลืมเนาะครับถึงท่านหลวง ไอ้มีเงินตายมาซื้อเงินมาติดแล้วบ้านเราตอนนี้
โย่
ทางข้างหน้ามาฮอดแล้วเนาะมาฮอด กำลังเข้าเขตพิเศษของตอนนี้ นี่เนาะเป็นเรื่องของฮ่องกงเนาะฮ่องกง ฮ่องกงในประเทศลาวเด้อเว้ยฮ่องกงเด้อ เนาะมีบ้านเข้ามาทางหน้าเนาะ
ข้าวเหนียว
เข้ามาเลยเนาะตอนนี้เนาะ เออเข้ามาแล้วตอนนี้เนาะโอ้ ตอนนี้เข้ามาแล้วมาแล้วตอนนี้มาฮ่องกงแล้วตอนนี้
ไอ้มีมวนเลยนะ
ประชาชนบ่มาเนาะประชาชนบ่มาเพราะว่าประชาชนยังแดดร้อนอยู่ประชาชนบ่มาย่านย่านดำเนาะ ตอนนี้
อ่าส่วนเฮาก็ยันข้าวแม่นบ่
ตอนนี้เนาะทีมงานของเราได้เดินทางมาถึงประเทศฮ่องกงแล้วตอนนี้เนาะ ด้วยรถจักรเนาะ ยามาฮ่าเว็บร้อยเนาะแล้วก็ ซูซูกิสเมท
<laughs> ยาว
ทางด้านหน้าเนาะเป็นแม่น้ำเนาะแม่น้ำอันนี้เขาเราบึงธาตุหลวงเนาะคนอยากลอยน้ำก็ลงไปได้เลยเนาะโอ้
โอ้มีค่าบริการโดดบ่นี่
นี่พอเก็บค่าบริการเนาะลงฟรีเนาะ
เอาให้ไปเบิ้งให้ไปเบิ้งให้ไปเบิ้ง
<laughs> ลงฟรีเลยเนาะ
ลงฟรีลงฟรีเนาะลงฟรีเลยไม่เสียค่าบริการอย่างเลย
อ๋อแต่บ่รับประกันความปลอดภัยแม่นบ่
แม่นลงไปแล้วผมแม่เรามาประกันเนาะ
<laughs> ย
ไปกลับคืนกลับคืนเอามาพิดเลนเอามาพิดเลน
ตอนนี้ทีมงานมาพิเศษตอนนี้นั่งตากลมตมอยู่ตอนนี้เนาะ
ตากแดดดิ
เรือตากแดดตากลมตากลมเลยมาด้านหน้าเป็นต้นข้าวเนาะเต็มเนาะข้างหน้าเนี่ย
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
อ่าพี่กัดไฟทูโบ
โกโกวาคิมิซึนี่ดา
รอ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 
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยาก
อ่าสุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านที่จะกด like กด share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานของพวกเราในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆ คลิปสร้างสรรค์ที่ดีสำหรับท่านผู้ชมต่อๆไปสำหรับมื้อนี้พวกเราทีมงานมากิน Channel ขอขอบใจท่านผู้ชมที่เคารพทุกๆท่านเย
ยาวเนาะแล้วคอนเทนต์พวกเขาเนาะก็ผ่านไปได้ดีเนาะในมื้อนี้เนาะพวกเขาพาไปเที่ยวไปเลาะไปสนุกสนานกันในมื้อนี้รู้สึกว่าโอ้มีความสุขสุดยอดเลยเนาะแต่ว่าสุดท้ายนี้ขอลาผู้ชมกันไปก่อนแล้วก็ขอฝากท่านผู้ชมนั้น
้
กด like กด share แล้วก็ comment เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่พวกเขาให้พวกเขาจะมีในการสร้างคอนเทนต์ต่อไป แล้วพวกเขาจะนำคอนเทนต์ดีๆกลับมาสู่ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งในอาทิตย์หน้าหรือว่าอาทิตย์ต่อไป และสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่เชียว
เออ